หากใครจะหาร้านเติมเกมผมแนะนำ CookieLand Shop เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ร้านจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมายรับประกันความปลอดภัยไม่มีการโกงแน่นอน ถ้าอยากจะเปิดแพ็คมันๆเติมทองลั่นๆ ก็ CookieLand Shop ฝากไว้ด้วยนะครับ โอเคทุกคนวันนี้ก็อยู่ในเกม eFootball อีกเหมือนเดิม แล้วก็กลับมาอีกครั้งสำหรับการจัดอันดับนักเตะ ก็รอบนี้ก็เป็น Player of the Week UCL เลย ก็แอบดูค่าพลังมาแล้วนิดหน่อย หลาย ๆ ตัวก็ค่าพลังเด็ดอยู่นะ ซึ่งเอาจริงๆค่าพลังค่อนข้างเยอะเลยแหละ หลาย ๆ ตัวเลยแทบจะทั้งแพ็คเลยอะนะ ก็ใครที่สนใจที่จะเติมเปิดแพ็คนี้ผมขอแนะนำ CookieLand Shop เติมสนุกไม่มีสะดุดด้วยนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาไปเริ่มกันที่ตัวแรกกันดีกว่าครับ มาตัวแรกเลยมันชื่ออะไร Pio Esposito Deep Lying Forward Form Unwavering เป็นกองหน้าเด็กของอินเตอร์มิลานเหรอบอกตามตรงว่าค่าพลังโคตรน้อย เป็น deep lying ที่ส่งก็ไม่ดี วิ่งก็ไม่ได้ไวเลี้ยงบอลก็ไม่ดีขนาดนั้น ยิงคมโอเคอยู่ความแข็งแกร่งโอเคอยู่ บอกตามตรงว่าอ่อนมากเลยตัวนี้เฉยๆเลยอาจจะค่าพลังส่วน skill ก็กองหน้าสายจบไม่ได้มี skill เล่นท่า แล้วก็มี through passing ตามสไตล์ของ deep lying ส่วนใหญ่ก็จะมี skill นี้อยู่หลาย ๆ ตัว เฉยๆนะแปลตัวแรกเฉยๆเลย ตัวต่อไปมันชื่อว่าเดนิสแมนแมนหรือมันน่าจะสักอย่างหนึ่งแหละ Hole Player Form Standard นี่มันก็คือไบอันเอ็มบูโมเลยป่ะ ค่าพลังอย่างเอ็มบูโมติด boost Accuracy คือไม่มี boost ก็ยังจะเก่งอยู่ดีป่ะ speed 91 acceleration 90 Kicking Power 90 Stamina 87 Balance 87 Offensive Awareness 84 Ball Control 88 Tight Possession 87 Finishing ถึง 83 ซึ่ง boost ค่าพลังส่ง แต่ถ้าแค่นี้ก็ไม่รู้ว่าจะ boost นี้มาทำไมอ่ะนะ บอกตามตรงว่าใช้งานได้นะ เป็น hole player บอกตามตรงว่าเสียดายเล่น AMF ไม่ได้ ถ้าเล่น AMF ได้จะใช้งานได้หลากหลายมากกว่านี้เล่น SS ปีกสูงปีกต่ำมีปีกต่ำกับ SS ไม่ off style อย่างน้อยก็เล่น SS ได้อะนะ ส่วน skill ก็ Double Touch Slow Control Through Passing Long Range Curler Long Range Shooting Cut Behind and Turn Fighting Spirit ก็เป็น skill ที่โคตรจะครบเครื่องอยู่แล้ว บอกตามตรงว่าอยากจะให้เลี้ยงบอลมา ถ้าเลี้ยงบอล 90 หมดนะ บอกตามตรงตรงนี้สุดโหดได้เลย แต่มาค่าพลังขนาดนี้แล้วก็ skill ดีขนาดนี้ boost ก็ไม่โดนค่าพลังสำคัญเยอะขนาดนั้น ใช้งานได้นะ ไปใช้ได้ ตัวต่อไปก็เป็นฮาวิบาน Prolific Winger Form Standard Boost off the ball โห boost ดีมากเลยว่ะ โดนทั้ง speed acceleration บอกตามตรงไม่มี boost ดู drop ไปเลย แต่ถ้ามี boost บอกตามตรงว่า Prolific ชั้นนำอ่ะ speed 93 acceleration 93 ไวมาก stamina 86 attacking Offensive Awareness 85 Ball Control 88 Dribbling 90 Tight Possession 87 ก็แอบกักอยู่เหมือนกันนะ ค่าพลังเลี้ยงบอลน่าจะให้แถมมาหน่อยเนี่ย ประมาณนี้แต่ finishing 85 บอกตามตรงสำหรับฮาร์วีบาร์เป็นตัวที่ค่าพลังใช้งานได้นะ การ์ดเก่าๆ Player of the Week ที่มาก็ใช้งานได้เหมือนกันแต่ข้อเสียเดียวเลยนะของฮาร์วีบาร์คือไม่มี double touch มี through passing long range curler long range shooting super sub pinpoint outside curler cut behind turn fighting spirit first time shot เสียดายไม่มี double touch sole control sole control ไม่มีพอทนแต่ไม่มี double touch นี่เป็นปีกอะ่ะ ผมว่า skill เล่นท่า Marseille turn double touch ยังไงก็ต้องมี มันก็ต้องเลี้ยงกินตัวแล้วก็เก็บบอลอยู่กับตัวไปหน่อยอะเนาะต้องใช้ skill play หน่อยตำแหน่งนี้เล่นได้แต่ปีกด้วยปีกสูงปีกต่ำเฉพาะฝั่งซ้ายฝั่งขวาปีกสูงอย่างเดียว แต่ว่าผมให้ใช้งานไว้ได้นะค่าพลังเป็น prolific ชั้นนำนี่แหละ แต่ skill ก็เล่นยากหน่อยไปตัวที่ 2 ตัวต่อไปก็เป็นเวสลีย์โฟฟาน่า build up form standard ไม่ให้ฟอร์ม inconsistent นี่บอกตามตรงว่าก็บุญแล้วนะ ไม่ค่อยจะได้ลงเท่าไหร่เลยสำหรับโฟฟาน่าค่าพลังเกมรับก็ได้อยู่แต่แอบน้อยนิดนึงแต่ speed 89 acceleration 81 นี่ดีมาก jump 88 physical contact 88 นี่ก็ทำได้ดีเสียดายค่าพลังเกมรับเนาะน่าจะให้มาเนี่ยประมาณเนี้ยจะดูดีกว่าเดิมเยอะเลย ส่วน skill เกมรับมี 1 2 3 4 5 6 7 8 8 skill ครบ บอกตามตรงว่าค่าพลังเกมรับแอบน้อย แต่ว่าถ้าวิ่งไวแล้วออกตัวไวขนาดนี้ ผมให้ใช้งานได้นะสำหรับแผ่นนี้เลย แล้วก็jump physical contact ก็ค่อนข้างทำได้ดีแล้ว ก็วิ่งแซงแล้วก็ไปสไลด์เอาละกันนะเวสลีย์โฟฟาน่าใช้งานได้นะไป ตัวที่ 2 ตัวต่อไปก็เป็นเฟลิกเมชา box to box form standard boost shooting โอเคอยู่เป็น box to box ที่ speed 88 acceleration 81 อย่างน้อย speed ปลายไวแต่ต้นก็ 80 ขึ้นก็โอเคอยู่ physical contact 88 ดีมาก Kicking Power 93 ดี defensive พวกนี้ครับพลังเกมรับก็มีเลี้ยงบอลก็ได้ ball control 90 dribbling 85 tight possession 87 ส่งบอลก็ดี low pass 87 lob pass 80 finishing ถึง 76 สำหรับเฟลิกเมชาเลยก็คือบอกตรงๆว่าเป็น box to box ที่เก่งเก่งเลย box to box ที่ไม่ช้า ความแข็งแกร่งดีครับพลังเกมรับมีเลี้ยงบอลได้ส่งได้ยิงคม ก็ไม่ได้มีบ่อยๆเหมือนกันสำหรับ box to box ที่ค่าพลังที่แบบว่าครบเครื่องขนาดนี้ทั้งรุกทั้งรับอะนะ ก็ skill ก็มี skill เกมรับด้วยมี skill เกมรุกด้วย มี through passing มี long range shooting มี sole control ด้วย แต่ว่าไม่ได้มีในเรื่องของ double touch อะไรขนาดนั้น แต่ในเรื่องของตำแหน่ง box to box ผมว่าในเรื่องของ skill ส่งมี แล้วก็ skill เกมรับนิดหน่อยผมว่าก็โอเคอยู่นะ แอบรู้สึกเสียดายนิดนึงไม่มีในเรื่องของ interception กับ man marking และพวกนี้แต่ค่าพลังบอกตามตรงว่าเก่ง เป็น box to box ที่เล่นง่ายเลยเฟลิกเมชาถามว่าสุดโหดไหมผมบอกตามตรงว่า ผมให้สุดโหดได้อยู่นะสำหรับเมชาเพราะว่าค่าพลังบอกตามตรงว่าเล่นง่ายอ่ะเป็น box to box ที่เล่นง่ายเลย มีทั้งค่าพลังเกมรุกก็ได้จากเกมรับก็ได้วิ่งก็ไม่ช้า ความแข็งแกร่งก็เยอะ skill อ่ะ นิดเดียวติดในเรื่องของ skill แต่ยังไงผมก็ต้องให้สุดโหดนะเพราะค่าพลังดีมากเมชาสุดโหดไป สุดโหดตัวต่อไปก็เป็นวิคาริโอ Offensive Goalkeeper Form Unwavering ดูค่าพลังโกแค่นี้บอกตามตรง สุดโหด ค่าพลังโก Player of the Week ที่โคตรจะเยอะเลยแหละ OVR แค่ 98 แต่ไส้ในนี่ล้นๆเลย แล้วก็ไม่มี low punt แต่ไม่เป็นไร ถ้าฟอร์ม Unwavering แล้วถ้าค่าพลังโกจะเยอะขนาดนี้นะ ยังไงก็สุดโหดไปแต่โกมันก็ต้องลองอ่ะเนอะตัวแรกเลย ตัวต่อไปก็เป็นนูโน่เมนเดส Offensive Wingback Form Standard คือเมนเดสตัวนี้โดน boost crossing 84 ก็พอ ผมว่าประมาณ 84 85 ขั้นต่ำอ่ะ ก็ cross เข้าหัวได้อยู่นะ แต่ว่ามูโน่เมนเดสบอกตามตรง ยังไงก็สุดโหดทุกร่างอ่ะ วิ่งโคตรไวค่าพลังเกมรับก็มีเลี้ยงบอลก็มี ส่งก็ดีความแข็งแกร่งก็มีส่วน skill ก็มี skill เกมรับ ด้วยมี skill ส่งมี skill ยิง skill เกมรับเนี่ยมี man marking มี sliding tackle มี interception ด้วย skill ค่อนข้างที่จะครบเครื่องเลยแหละ แล้วก็ค่าพลังบอกตามตรง เยอะมากเป็นค่าพลังระดับ epic ได้เลยสำหรับนูโนเมนเดสนะ ปัจจุบันตอนนี้สุดโหดไป ตัวแรกเลย ไม่ต้องวิเคราะห์ค่าพลังเยอะเลยอะตัวต่อไปก็เป็นวิกเตอร์โยเกเลส Goal Poacher form Unwavering บอกตามตรงว่าเก่งมากเลยว่ะ คือค่าพลังเยอะมาก speed 90 acceleration 89 ไวมาก แต่ก็เป็นกองหน้าสายจบ วิ่งไวขนาดนี้บอกตามตรงว่าไม่ธรรมดานะ physical contact ถึง 90 แข็งอีกต่างหาก เป็นกองหน้าสายแข็งแล้วดันจะวิ่งไวแล้ว offensive awareness 90 ball control 84 dribbling 87 tight possession 87 ดันจะเลี้ยงบอลดีอีกแล้ว finishing ถึง 90 บอกตามตรงว่าเป็นกองหน้าสายแข็งสายจบที่ค่อนข้างที่จะครบเครื่อง จะเอาไปเทียบกับเอ็มบัปเป้ผมว่าก็ไม่เหมาะสมเท่าไหร่ เพราะว่านี่คือกองหน้าสายแข็งไง แล้วดันจะวิ่งเร็วอีกแล้วยิงคม แล้วเลี้ยงบอลดีอีกก็ไม่ธรรมดาว่ะโยเกเลสค่าพลังมาอย่างนี้ยังไงผมก็ต้องให้สุดโหดนะกองหน้าสไตล์นี้ไม่ได้จะบูลลี่หรือจะอะไรนะ แต่ว่าถ้ามาค่าพลังเงี้ยเล่นง่ายกว่าฮาแลนด์แน่นอน 100%แล้วก็ skill ก็กองหน้าสายจบอะ heading อะไรพวกเนี้ย acrobatic finishing long range curler long range shooting แล้วก็มี one touch pass ด้วยทำในการทำชิ่ง เล่นหน้าคู่คู่กับเอ็มบัปเป้ก็โคตรจะเก่งมากๆเลย สุดโหดแปลวิกเตอร์โยเกเลสบอกตรงๆว่าเก่งมาก แต่ก็ไปอยู่ข้างหลังนูโนเมนเดสแหละ ตัวต่อไปก็เป็นเฟอร์มินโลเปส hole player 2เท้าธรรมชาติ form standard boost striker instinct นี่ boost ดีอยู่นะ เออแต่ก็ค่าพลังตั้งต้นให้มาเยอะเยอะมากเลยต่อให้ไม่มี boost ก็เก่งอยู่ดี speed 89 acceleration 91 ไว balance 88 stamina 87 physical 74 ก็พอมีด้วยนะ ส่วนค่าพลังเกมรับนี่แอบเสียดายเอาไว้เล่น CM มั้ง แต่ผมว่าถ้าเอาค่าพลังเกมรับออกไปแล้วไปเพิ่มในเรื่องของ speed มากกว่านี้นิดนึงจะเก่งกว่านี้เยอะเลย Offensive awareness 84 ball control 90 dribbling 90 stamina 90 เลี้ยงบอลดีมาก low pass ถึง 87 แล้ว finishing ถึง 87 hole player ที่เลี้ยงบอลดีวิ่งไว ส่งดี ยิงคมก็สุดโหด ถนัดสองเท้าธรรมชาติด้วย แต่เสียดายว่าติดตรงค่าพลังเกมรับนิดหน่อย แต่บอกตามตรงว่าถ้ามีค่าพลังเกมรับเท่านี้มาด้วยนะ เก่งเล่น CM ไม่ off style ด้วยเก่งเลย hole player ณ ปัจจุบันตัวหลักทีมผมก็ใช้จูดโชว์ไทม์ที่ค่าพลังเกมรุกประมาณนี้แหละ แล้วก็มีค่าพลังเกมรับประมาณ 80 นิดๆ ประมาณนี้เลยผมรู้สึกว่าถ้าเล่น CM ต้องมีค่าพลังเกมรับด้วย สุดโหดเฟอร์มินโลเปสบอกตามตรงว่าต่อให้อัพค่าพลังเองไม่ได้ แต่เป็น CM ก็เก่ง AMF ก็เก่งปีกต่ำก็เก่งปีกสูงก็เก่ง skill ก็ค่อนข้างที่จะครบเครื่อง double touch cut behind turn sole control มี through passing มี long range curler long range shooting สุดโหด เอาจริงๆเฟอร์มินนี่รู้สึกว่าสู้กับนูโน่เมนเดสได้อยู่นะ บอกตามตรงว่าในเรื่องของการใช้งานใครใช้ได้ดีกว่าหรอ ยังไงเฟอร์มินผมว่าดีกว่านะไปตัวแรกเลย ตัวต่อไปก็เป็นฟลอริอันเวียต creative playmaker ฟอร์ม standard นักเตะลิเวอร์พูลก็มาเอาจากใน UCL เอาละกัน speed 90 acceleration 92 ไวมาก creative balance 90 stamina 85 Offensive Awareness 87 Ball Control 92 Dribbling 93 Double Vision 94 Low pass 90 แล้วยิงถึง 81 บอกตามตรงว่าเก่ง เก่งมากเวียดวิ่งโคตรไว เลี้ยงบอลก็โคตรจะดีส่งก็ดีมากยิงก็ได้ ส่วน skill ก็ double touch sole control through passing long range curler มี pinpoint ด้วย มี cut behind turn fighting spirit มี one touch pass ด้วย ครบเครื่องของ playmaker ที่วิ่งไว เลี้ยงบอลโคตรดี ส่งดีมาก ยิงคม ติดอย่างเดียวเลยก็คือฟอร์ม standard แต่ว่าถ้าฟอร์ม A อย่างนี้อยู่แน่นอนก็สุดโหดตำแหน่งที่ให้มาไม่ off style เลยด้วย แต่ก็แค่ 3 ตำแหน่ง AMF ผมว่าน่าจะดีที่สุดแล้วล่ะ ถ้าค่าพลังขนาดนี้นะ บอกตามตรงว่าไม่ต้องรอ boost ด้วย เฟอร์มินต้องรอ boost ไป ตัวแรกเลย แล้วก็ตัวสุดท้ายของแพ็คก็เป็นจูดเบลลิโก จูดเบลลิงแฮม hole player สองเท้า ฟอร์ม Unwavering speed 87 acceleration 81 ก็โอเคอยู่นะสำหรับจูดแต่จูดก็เป็นตัวที่ถ้าไม่ใช่การ์ดพิเศษก็ speed ต้นก็ช้าแหละ physical contact 81 ก็พอมี balance 85 ดี stamina 90 ค่าพลังเกมรับก็มีเล่น CM ก็ได้อยู่ Offensive Awareness 87 Ball Control 90 Dribbling 87 Tight Possession 88 Low pass 88 finishing ถึง 87 แต่ว่าทำไมรู้สึกว่าดูอ่อนกว่าเฟอร์มิน เนี่ยถ้าเราตัดค่าพลังเกมรับเฟอร์มินติด boost ด้วยปุ๊บ ตัดค่าพลังเกมรับออกไป ค่าพลังเกมรุก นี่ผมว่าเฟอร์มินดูเล่นง่ายกว่านะ วิ่งไวกว่าเยอะเลยอะ speed ต้นห่างกัน 10 แล้วบอกตามตรงว่าสำหรับ patch นี้ speed ต้นสำคัญมาก คือผมว่าจูดตัวนี้ต้องเด่นไปทางด้าน CMF แล้วอะถ้าเล่น AMF ผมยังรู้สึกว่าแอบวิ่งช้าไปนะ เลี้ยงบอลก็กักกักส่งบอลดี ยิงคมจริง ความแข็งแกร่งดีจริง เท้าดีจริง ส่วน skill ก็ double touch flip flap sole control เป็น special double touch ด้วย มี interception เล่น CM ดี through passing ดี แล้วก็มี one touch pass เล่นชิงจังหวะเดียว ก็สุดโหดแหละจูดคือค่าพลังมันเยอะ แต่ว่าก็ต้องเป็น CM แต่ว่ายังไงดูจากเมื่อกี้ถ้าเล่นเกมรุกจริงๆ ใครเล่นง่ายกว่าบอกตรงๆว่าเฟอร์มินเล่นง่ายกว่านะ แต่ก็สุดโหดนะจูดไป อยู่ข้างหลังเมนเดส โอเค ทุกคนก็จบไปแล้วสำหรับการจัดอันดับนักเตะ Player of the Week UCL ซึ่งบอกตามตรงว่าค่าพลังเยอะเยอะมากๆเลย ไอ้พวกตัวใช้งานได้ค่าพลังก็เยอะ เยอะจริงๆ แล้วก็หลังๆนี้ไม่ค่อยจะได้ให้ตัวสะสมแล้วอะเพราะว่าในเรื่องของ skill กับค่าพลังมันก็อย่างน้อยตัวที่ค่าพลังน้อยๆแต่ skill มันก็ให้มาดีตลอดไม่ได้ให้มาแบบ skill 3-4 skill เหมือนเมื่อก่อนนะก็ส่วนตัวอยากได้ตัวไหนผมอยากได้เป็นโยกิเลสตัวอื่นก็วิคาริโอถ้าผมเปิดได้วิคาริโอผมก็อาจจะรีวิวแหละ ชอบอยู่แล้วรีวิวโกเนี่ยก็เหมือนเดิมนะทุกคนที่ผมจะอันดับไปอ่ะไม่ต้องเชื่อนะใครได้ตัวไหนไปลองเล่นเองดูก่อนนะเพราะว่าแต่ละคนก็มีตัวที่เล่นเข้ามือไม่เหมือนกันนะก็โอเคครับทุกคนเข้ารับชมนะครับขอบคุณทุกคนที่คอยกดไลค์กด subscribe ผมนะครับแค่นี้แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ